กดสนับสนุนช่องช็อกบอลด้วยการกดสมัคร Membership และ Super Thanks ได้นะครับ หรือง่ายกว่านั้นสามารถกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปได้อีกเช่นกัน ยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะครับ และไปดูคลิปกันเลย โอเคท่านผู้ชม <laughs> อยู่กับการตามล่ามังกรกันอีกแล้วนะครับ อีกสักคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็ ตั้งแต่คลิปที่แล้วเนี่ยผมบอกเลยว่าผมทำเยอะมากนะครับสร้าง ID ไก่ใส่โค้ดเยอะมากนะครับแล้วก็มันก็มีอุปสรรคอย่างหนึ่งก็คือเราต้องยืนยันว่าตัวเองเนี่ยไม่ใช่บอทนะครับแม่งต้องไปนั่งนับหินน่ะ โคตรน่าเบื่อเลยนะครับแต่ว่าผมทำมาเป็น100 ID แล้วอะรวมๆแล้วคือมัน100บวกอะผมไม่แน่ใจว่ากี่ร้อยแต่แบบมัน100บวกแน่นอนอะนะครับทีละ96ใบก็เป็นหมื่นแล้วอะแม่งยังไม่ได้ตัวหลักล้านเลยคิดดูดิต้องลุ้นว่า Shadow จะออกไหม แถมพอออกมาต้องลุ้นว่าจะติด buff ไหมอีกโอ้ยลำบากเหลือเกินนะครับโอเค ก็ คลิปเปิดหัวก็จะพูดเยอะหน่อยนะครับส่วนช่วงหลังๆก็จะพูดน้อยหน่อย อาจจะไม่พูดเลยก็ได้แต่จะเปิดกระเป๋าให้ดูหลังจากที่ หมุนหรือหมุนนั่นแหละไม่เรียกหมุนนะครับหลังจากหมุนเสร็จแล้ว นะฮะจะเปิดกระเป๋าให้ดูว่าได้ตัวอะไรค่าเงินเท่าไหร่ประมาณนี้เปิดมา ID แรกก็ ดู เค็มๆอย่าหวัง Shadow ตอนนี้ตัว 2% ยังไม่ออกเลย เอ้ยออกแล้วออกแล้วพูดแล้วออกเลย <laughs> Shadow ไม่มานะครับแต่ตัว 10% ออกเพียบแต่ว่าต้องลุ้นให้ติด buff ด้วยโอ้โห 400,000 ได้อยู่โอเค 400,000 180,000นี่คือช่างมันเลยนะครับเอาไว้แจกคนดูแล้วกันเนาะเผื่อใครอยากจะได้นะครับเดี๋ยวเอาไปใส่ให้ดีหลักไว้ก่อนเดี๋ยววันเสาร์อาทิตย์นะครับจะหาเวลามา stream นะครับก็คือจะแจกตัวทำเงินเริ่มต้นแล้วกันเนาะนะครับพวกตัวหลักแสนอะตัว 100,000 ขึ้นไปนะครับ ก็จะ หาเวลามา stream ไม่ได้แล้วกัน จะแจกคนดูผู้เล่นใหม่นี่แหละนะครับ ก็ว่าเอ้ยมี Shadow มา1ตัวก็หวังว่า จะมาดูกันเนาะ <laughs> แต่ไม่รู้คลิปนี้จะได้ลงตอนไหนเลยนะครับผมไม่แน่ใจนะว่าจะใส่โค้ดอีกกี่ ID นะครับแต่ว่าขอ Shadow ที่ติด buff อะไรก็ได้แต่ 500,000 บวกได้ไหมโอเคเอ้ย Shadow ได้2ตัวมา ลุ้นกันว่าจะติด buff ไหมปุ๊บ เห็นปะ เห็นปะ คือได้2ตัวแต่ไม่ติด buff เลยเห็นปะได้ Shadow มาแล้วไม่ได้แปลว่าแม่งจะติด buff มานะ แล้วแบบต้องลุ้นอีกว่าไม่ให้แม่งติด buff ทองกับเพชรอะ ขอเป็นสายฟ้า สายฟ้าหิมะ ฮาโลวีนอะไรเงี้ยไฟเงี้ย อันนั้นพอได้อยู่โอ้ยสะอึกเฉย จะมาไหมรอบนี้อือหือ ไปเลยรัวๆโอเคเปิดกระเป๋าแล้วกันปึ๊บเกลือเลยนี่คือเกลือเลยออกเยอะแต่เกลือสะอึกเฉยคนดู ไปรัว Shadow มา1ตัว 2% มาอีก1ขอติด buff ดีๆขอร้องโดนอ้วน buff ดีๆตัวอ้วน ตัว 2% ฮึบ 2% Shadow มาอีกไหม ไม่มา1 1 2 3ติด buff โอ้โหไม่ติดเนี่ย 5.2 ตันติด buff มามันจะแบบแพงมากเลยโหไปกันต่อรัวบางทีรัวไปก็อาจจะมองไม่ทัน พี่โดไม่มาเลยเปิดเป๋าเลยโอ้โหรอบนี้ เจ๊ง คือผมอยากจะบอกท่านผู้ชมว่าตั้งแต่เปิดคลิปนี้มาเนี่ยผมเนี่ยทำ ID ไปหลายชุดมากนะครับ ท่านผู้ชมอาจจะไม่ได้เห็นเพราะว่ามันเกลือจนแบบผมตัดทิ้งไปเลยอ่ะคือหลังอัดคลิปเสร็จผมลบแม่งทิ้งเลยนะครับเดี๋ยวอันเนี้ยผมจะให้ท่านผู้ชมดูว่ามันจะเกลือไหมคือมันออกแล้วเว้ย Shadow ออกตัว 2% เนี่ยไอ้มันชื่อแล้วใครสเตล ช่างมาเถอะไอ้ตัวเนี้ยนะครับคือมันออกนะแต่ว่า มันไม่ติด buff บางทีออกไอ้ตัว 2% อะ 7-8 ตัว ซึ่งเยอะมากนะเว้ยออก Shadow 2 ตัวอะไรเงี้ยแต่ไม่ติด buff เว้ยผมก็เลยแบบหงุดหงิดแล้วก็ลบทิ้งแม่งเลยนะครับหลังอัดเสร็จลบทิ้งเลยเดี๋ยวอันนี้จะให้ดู นะครับ ดูซิว่ามันจะเกลือไหม อันนี้คือเปลี่ยนรูปแบบนะเมื่อเย็นนี้นะครับได้ Shadow มา1ตัว มันเปลี่ยนรูปแบบUI ใหม่อีกรอบหนึ่ง <laughs> จำคิดจำทำไงวะคือเปลี่ยน 2-3 รอบเนี่ยเฮ้ยก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็ไม่ได้ซีเรียสแต่ปรับ rate หน่อย <laughs> ไม่ต้องปรับหรอก <laughs> ประมาณนี้ดีอยู่แล้วเดี๋ยวมันจะเกลื่อนเกินไปแค่นี้ก็เกลื่อนแล้วนะครับมันไม่ได้กำหนดอะไรไว้ด้วย โอเค มา ชุดนี้เห็นปะ ไม่ติด buff คือนั่งสมัคร ID ใหม่จนท้ออ่ะใส่โค้ดเอ่ยนั่งนับหิน <laughs> ทำจนท้ออ่ะ แล้วมันออกแบบโอ้โหเดี๋ยว หกรอบเนี่ย50เพชรทั้งนั้นเลย อะไรของมึงเนี่ย โอ้โห Shadow มาโอเค คือดวงมันจะแย่ขนาดนั้นเลยเหรอวะ ตอนแรกอ่ะผมจะตั้งชื่อว่าล่า Shadow 1 ล้านใช่ไหม ไปมาเปลี่ยนดีกว่าเปลี่ยนชื่อคลิปดีกว่าจนถึงตอนเนี้ย เป็นประมาณว่าล่าตัว1ล้านเฉยๆพอนะครับไม่ต้องเป็น Shadow ก็ได้ตัวหาอะไรก็ได้ขอ1ล้านเพราะว่าตอนนี้ผมจะทำให้สวนเองเนี่ยถึง100ล้านให้ได้นะครับซึ่งมันใกล้แล้วอีกประมาณ10กว่าล้านสวนหลักนะไม่ว่าจะเอาจากตรงไหนไป รวมให้สวนหลักก็ตามนะครับผมเอาจากสวนรองนู่นนั่นจะทำให้สวนหลักถือ1ล้านให้ได้เอ้ย <laughs> ไม่ใช่1ล้านนะครับมาจะติด buff ไหม Shadow ไป ไม่ติด ไม่ติดเลยคือไม่ติด buff เลยดูดิคือจะบอกว่าอัดคลิปมาถึงตอนนี้คนดูเนี่ยอยากจะให้ Shadow ผมหลายคนมากนะครับผมคือไม่ว่าจะเป็นการทักมาในเพจอะไรเงี้ยนะครับจะให้ดูว่าผมมีทุกท่าแล้วยกเว้นฮาโลวีน ID หลักนะผมเอาส่งให้ ID หลักหมดเลยนะครับมีทุกธาตุแล้วยกเว้นธาตุฮาโลวีนก็มาตามหากันต่อนะครับว่ามันจะติด buff ฮาโลวีนให้ผมไหมนะครับแล้วถ้าติดก็ขออ้วนๆเนาะถ้าติดขออ้วนหน่อย เอาแบบบึ้มบึ้มไปเลยคือส่วนน้อยว่าจะได้ดีๆอ่ะ300,000อ่ะอันนี้ได้300,000ถือว่าโอเคนะครับเอ้ย Shadow ตัวแรกเลยว่ะลุ้นมั้งเอ้ย Shadow กับตัว 2% ปุ๊บ เห็นไหมไม่ติด buff เปิดดูเลย เนี่ยอย่างเงี้ยคือผมจะไม่เอาไปดีอะนะคือแบบทิ้งเลยอ่ะ Shadow มานะครับ ไปลุ้นเลยไม่ต้องรอ 280,000 270,000 240,000 3ตัวนี้เอาเข้าดีหลักได้นะครับอัดคลิปตอนกลางคืนเราจะสามารถพูดได้นะครับต่อกันเลยแล้วกันคือไม่รู้ว่าท่านผู้ชมชอบแบบไหนนะครับชอบที่ได้เห็นผม react กับความเกลือของตัวเองหรือแบบชอบที่ผมแบบอัดแบบเงียบๆเพราะว่าตอนนี้มันตอนกลางคืนไงมันสามารถโอ้ยตัว10%มาเลย อ่ะตอนกลางคืนมันสามารถพูดได้นะครับ react ได้สภาพความเกลือเป็นยังไง แบบนี้นะครับไม่รู้ชอบแบบไหนเนาะโอ้ย Shadow มาโอเค ก็ต้องลุ้นอีกแหละว่าแม่งจะแบบว่าได้ buff ไหมเอาไปเปิดกระเป๋ากันจึ๊บ200,000โอ้ไม่ติด buff อีกแล้วคือจะไม่ติด buff ให้กูเลยเหรอลุ้นตัวหาแล้วก็ได้มันติด buff แล้วก็อ้วนๆอ่ะ โอ้เกลือจัดเกลือจัด Shadow มาโอเค เปิดเลยไม่ต้องรอ โอ้ เห็นปะไม่ติด buff เลยแต่500,000โอเค รอบนี้น่าจะไม่มาแต่ไม่เป็นไรนะครับขอแค่แม่งแบบอ้วนๆอ่ะ อ้วนๆอ่ะแพงๆอ้วนๆอ่ะ ใช่ไหม ไปเปิดเลยกระเป๋าโอ้โหอ้วนจัดเลยรอบนี้เกลือเดี๋ยวรออะไร อย่าเพิ่งไปหวัง Shadow ครับ 2% ไม่มาเลย โอ้โหโอเคมาตัวนึง มันจะลุ้นได้ไหมเนี่ยตัวเดียวเนี่ย ปึ๊บ 200,000 คือระหว่างที่อัดคลิปนี้อยู่เนี่ยก็จะมีคลิปการเทรดมาด้วยนะก็ยังไม่ลงเหมือนกันนะครับเพราะว่าก็จะทำทุกทางอ่ะให้สวนหลักอ่ะถึง100 ล้านให้ได้นะครับผม ก็หวังว่ามันจะถึง ได้เลยเลยโอเช Shadow มาโอเชโอเช โอเชเฉย โอเชโอเช ขอให้โอเชแล้วแบบว่าลั่นๆขอลั่นๆเถอะขอร้องล่ะ อูแบบเค็มจนไตจะพังหมดแล้วเนี่ยฮัลโหล โอเชโอเชเปิดเลยรออะไรอ่ะปึ๊บอุ๊ buff จูโอเค ยังดีที่ติด buff มาบ้างไม่ใช่แบบเพชรทองอะไรเงี้ยโอเคโอเคมาต่อกันนะครับสำหรับค่ำคืนนี้น่าจะเป็นสุดท้ายแล้วสำหรับคืนนี้นะครับพรุ่งนี้เข้ามาต่อกันก็ถ้าอัดตอนเช้าก็อาจจะไม่ได้ react อะไรทั้งนั้นนะความเกลือความเค็มของตัวเองเนี่ยโอ้โหตัว 10% มาเพียบเลยโอ้ยตัว 2% ก็มา แต่ Shadow ล่ะ Shadow ล่ะ Shadow ล่ะพี่ <laughs> เกลือชิบหายแล้วคนดู เฮ้ยถ้าไม่ออกตัว 500,000 กับ Shadow buff จูมาเนี่ยก็น่าจะแย่กว่านี้นะรอบที่แล้วอะ รอบนี้จะเป็นอย่างไร จะมาดีๆหรือไม่ไป โอ้โห 200,000 2ตัวนะครับสำหรับตัวนี้ผมอยากรู้ว่ามีใครให้เกลือผมไหมคือผมสมัครมาเยอะมากนะย้ำอีกทีว่าสมัครมาเยอะมาก เผลอๆ 200-300 บวกไปแล้วอะ ทั้งวันอะที่นั่งทำอะก็คิดว่าน่าจะมีคนทำเยอะกว่าผมแหละแต่ว่าแบบ สำหรับคนขี้เกียจแบบผมอะทำขนาดนี้แล้วแม่งเกลือขนาดเนี้ย <laughs> มันรู้สึกแย่มากนะ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวตัว 2% ไม่มาเลยรอบนี้ 10% มาเพียบ โอ้โหเอามาแล้วตัว 2% อ่ะดูเลยแล้วกันโอ้เกลือขอร้องละเอ้ย Shadow มาโอเค เดี๋ยวค่อยดูทีเดียวเลย แม่งรีบลุ้นรีบเกลือไง <laughs> ฮัลโหลมีอีกสักตัวไหมอีกสักตัว2ตัวไหม Shadow Shadow โอ้ยอย่าใจร้ายกับผมนักเลยอุ้ยมาอีกตัวนึงว่ะ2ตัวนะครับ2ตัวตัว 2% มา จะเกลือหรือไม่1 2 3ปึ๊บโอ้โห ค่ำคืนนี้มา1ตัวละอ่ะ2ตัวโอเค2ตัว มันก็ไม่โอเค <laughs> รอบเมื่อกี้ยังไม่โอเคเลยมันจะโอเคอะไรวะ ก็ต้องลุ้นอยู่ดีอ่ะ เมมเอ้ยมาอีกตัวหนึ่ง3ไอ้รอบนี้มา3รอบนี้มา3ท่านผู้ชม มาอีกไหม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  มาอีกหรือเปล่ามาอีกหรือเปล่าจืบจืบจืบค่อยเปิดทีเดียวเลยฮึบฮึบฮึบอ่ะรอบนี้นะ3ตัวมึงจะเกลือหรือเปล่าปึ๊บ โอ้โหได้อยู่อุ้ย500,000อุ้ย buff ทอง500,000ทำไมไม่เป็น Shadow วะเนี่ย3ตัวติด buff ตัวเดียวแต่ว่าโอเค buff ไฟ300,000นะครับก็โอเคนะชุดนี้ถือว่าได้อยู่นะครับได้ตัว500,000ได้ Shadow มานะครับแต่ก็แหมตั้งหลายตัวแม่งติด buff อยู่2ตัวหรือตัวเดียววะ นะครับเราก็ยังตามหา Shadow buff ฮาโลวีนอยู่นะไม่มาสักทีคนดู มาหนึ่งตัวครับ Shadow ตัว 2% นะครับโอเคไป โอ้ไม่ติด buff อีกแล้วท่านผู้ชมค่ำคืนนี้ยังไม่จบว่ะ มันคาใจอ่ะมันอยากได้เพิ่มอ่ะ ก็เลยจัดอีกสัก5 ID ลงทุนขนาดนี้ Shadow ล้านต้องมาแล้วโอ้ขอดีหน่อยได้ไหม 2% มา Shadow ล่ะ มา Shadow ก็มาอ้วนๆใหญ่ๆ พุงพรุยพรุย Shadow พุงพรุย1 2ไปโอ้โห Shadow ไม่ติด buff สักตัวได้ตัวนี้ 370,000 มานะครับโอ้จะมาแค่ตัวเดียวโอ้โหเค็มจัดรอบนี้เค็มจัดเค็มปี เค็มปีงี้ 2% ต้องแบบว่าพุงพรุยพรุย 2% มาอีก2เอ้ยมาอีก1ไม่ใช่มาอีก2มา2นะครับตอนนี้มา2พุงพรุยพรุยใหญ่บึ๊บโอ้โหเอ้ยมา Shadow มา1แล้วก็ตัว 2% นะครับซึ่งอ่านชื่อไม่ออกจะติด buff อ้วนๆหรือไม่โอ้โห Shadow ติด buff ทองก็เอาไปแจกคนดูโห Shadow ไม่มารอบนี้ไป โอ้เกลือก็สวัสดีตอนเช้านะครับแหมเช้ามาตอนนี้ก็จะ9 โมงแล้วก็ต่อเนื่องเลยจากเมื่อคืนนี้เสียงก็อาจจะดังมากไม่ได้นะครับก็จะเบาๆนะครับแล้วถ้าแบบร้านแตกก็จะร้านแตกเบาๆนะครับ <laughs> ให้มันแตกก่อนเถอะไม่ออกสักตัวเลย Shadow กู โอ้โหวันนี้พฤหัสแล้วนี่หว่าไข่ยังรวบรวมได้ไม่ถึง50ใบเลย ไข่ฉลามอันใหม่อ่ะ เฮ้ย มันไม่ค่อยออกอ่ะ เพราะว่าบางทีก็ไม่ค่อยว่างดูด้วย อยากได้กาเบียสอ่ะท่านผู้ชม แล้วก็จะจัดสวนใหม่ด้วยเพราะว่าตอนนี้คือแบบมัน มั่วหมดเลยเรียงกันมั่วหมดเลย นะครับแล้วก็รอช่วงสุดสัปดาห์ด้วยที่มันจะมีพวก buff เงิน buff โชคอะไรเงี้ยโอ้โหเดี๋ยว เช้ามาคือมันเกลือแล้วขนาดนี้โอ้โห ฮึบ โอ้โห Shadow ไม่ติด buff อีกแล้วไป โอ้โห200,000เปิดเลยแล้วกัน โอ้โหรอบนี้คือแบบโอ้โหอีกสักชุดหนึ่งละกันท่านผู้ชมเช้านี้ ค่อนข้างเค็มนะครับ โอ้200,000มากสุดตัวเดียวด้วยไป400,000โอเคปึ๊บ โอ้200,000อีกแล้วเปิดแม่งทีเดียว ฮึบ โอ้ ไม่รู้จะพูดอะไร รัวๆนั่งสมัครนานมากแล้วมาดูโอ้200,000อีกแล้วกดแม่งทีเดียวเลย ไปดูเลย 490,000 buff ฮาโลวีน Shadow มันจะไม่ออกเลยจริงๆดิเฮ้ยเห็นชื่อแวบๆปุ๊บ โอ้โห buff ฮาโลวีนมันอยู่ไหนวะเนี่ย Shadow เนี่ยปึ๊บ Buff ไม่ติดสักตัว ไม่มีชื่อ Shadow ขึ้นเลย เปิด โอเค เกลือ ก็ต้องไปดูกันสินะ นี่ ไม่ใช่ว่าจะ300,000 200,000เพียบเลย จะติด buff ไหม ฮึบ โอ้โห buff ทอง ลุย โอ้โห ไม่ติด buff เลย เปิดเลย โอ้โห Shadow ไม่มาเลยแต่ตัว2%เพียบ ติด buff ตัวใหญ่ บึ้มบึ้มอ้วนโอ้โห200,000ตัวเดียว โอเคท่านผู้ชม ชุดนี้สุดท้ายแล้วกัน เพราะว่า ผมท้อแบบท้อจัดๆเลยมัน ไม่ได้ buff ฮาโลวีนสักทีอ่ะ แล้วก็500,000ขึ้นไปมันไม่ค่อยแตกเท่าไหร่เลย คือทำมาเยอะมากนะครับ ทั้งที่อัดคลิปไว้แล้วก็ไม่ได้อัดคลิป คือ โอ้ย โคตรท้อเลย เต็มที่500,000ป่ะ จำไม่ได้แล้วเอ้ย Shadow มา หมดไฟแล้วคนดู โอเค ไปลุ้นกันว่า Shadow จะติด buff ไหมปุ๊บ เห็นไหม นี่ โอ้โห 9.7 ตัน ถ้ามันติด buff ฮาโลวีนมานะ น่าจะ ไม่ล้านก็เกือบอะโอ้โคตรเสียดายเลยดูดิ โอ้โห เกลืออีกแล้ว เอาล่ะ 1 2 3 ปุ๊บ โอ้ท้อว่ะ ไปเลย 400,000ได้อยู่ 400,000เนี่ยเราเก็บไว้ 280,000 อาจจะเก็บไว้ แล้วก็พวกนี้ก็แจกคนดูเนาะ ก็ถ้าผมได้มา stream ผมก็จะไว้แจกคนดูแล้วกัน ใครอยากได้นะครับ กดไลค์กดติดตามไว้นะครับผม เผื่อผมจะมีใจมา stream วันเสาร์อาทิตย์นี้ เอ้า กดทีละ3ไปเกิน โอเค โอ้ยอด โอเค ตามนั้นนะครับผม คลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ ก็กดติดตามไว้นะครับ แล้วก็กดไลค์เยอะเนาะนะครับ วันเสาร์อาทิตย์นี้เผื่อจะมา stream แจกตัวทำเงินสัก 100,000 ขึ้นไปนะครับ ถึง 200,000 อะไรมาเนี้ย ถ้าอยากได้ก็กดติดตามไว้ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า <laughs> เป็นใจผมด้วย งอแงแล้วเนี่ย